คลิปนี้จะนำพาทุกคนมาดูสถานีรถไฟสายตะวันออกค่ะ มาดูด้วยกันว่าแต่ละสถานีจะมีคนใช้บริการเยอะไหม สถานีนี้สวย เป็นสถานีที่ยกขึ้นมาจากพื้นดิน สวยมากๆ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้โห สถานีพัทยาค่ะ คนเยอะมาก
ไปข้างหน้าข้างหน้าไม่ขึ้นละไปข้างหน้าเลยครับ ทำการ
วิ่งมาแล้ว
ที่นี่สถานีพัทยาขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสี่ แต่รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีสุขเสม็ดไปทางสถานีกรุงเทพครับ บริษัทเดินทางจากขบวนรถเที่ยวนี้มีตั๋วโดยสารเรียบร้อยขึ้นจากหาที่นั่งภายในขบวนรถครับ
ลาไว้ข้างบนนะครับที่นั่งให้คนนั่งนะ ตรงนี้นะที่สำรองพระถ้าพระมาต้องลุก นะ เข้าใจนะ
อื้อหือ ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย คนรอรถไฟเต็มสถานีพัทยา ตอนนี้ยังขึ้นไม่หมด
นั่งเลยลูกนั่งเลยเดี๋ยวไม่มีที่นั่งนะ นั่งเลย อืม ถ้าเดินไปตรงข้างหลังก็เป็นที่สำหรับภิกษุสงฆ์แล้ว แป๊บแป๊บแป๊บ เลยอ่ะ เอากระเป๋าขึ้นข้างบนเลยลูก ก็ยังมีที่นั่ง ใช่ ถ้าเราผ่านไปอีกสถานีหนึ่งก็จะมีแต่ที่ยืนก็จะแน่นหมดเลย
ขอความกรุณาผู้โดยสารนะครับ ที่ขึ้นไปบนขบวนรถแล้วนะครับ กรุณาเดินเข้าด้านในด้วยนะครับ ผู้โดยสารยังตกค้างที่ด้านล่างอีกเยอะนะครับ ขอความกรุณาจากผู้โดยสารทุกท่านนะครับ กรุณาเดินเข้าด้านในด้วยครับ ขอขอบคุณครับ ครับข้างในได้เลย ขอความกรุณาจากผู้โดยสารทุกท่านนะครับ ที่ขึ้นไปโดยสารบนขบวนรถแล้วนะครับ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถด้วยนะครับ กรุณาเดินเข้าด้านในนะครับผู้โดยสารตกค้าง อีกเยอะนะครับ
ยังตกค้างอยู่เยอะเลย ยังขึ้นไม่หมด
ไม่เป็นไรพี่ยังไงเรื่อยๆได้ ไม่มีที่นั่งลงไปก็หลายคน ครับ ไม่มีครับ รถขบวนหลังไม่มีแล้วนะน้องวันนี้ขบวนสุดท้ายนะครับขบวนหลังเต็มหมดแล้วยืนไม่ได้นะ รถแอร์ขบวนหลังยืนไม่ได้นะครับ ไม่ได้ครับ เฉพาะวันนี้เอาไปคืนก่อน เอาวันนี้ไปคืนก่อนแล้วซื้อใหม่ของพรุ่งนี้ ลงมาก่อนดู หน้าประตูนะเรียกให้ผมหน่อยครับ เรียกให้ผมหน่อยเดินนอก ครับผม
ให้ขึ้นจนได้ สถานีพัทยา ขบวนธรรมดาที่สองแปดสี่
ของท่านเรียบร้อยก่อนลงจากขบวนรถเลยครับที่นี่สถานีสาระผมครับ ขบวนรถนี้มา ไปรถเขาพระบาทและสถานีบางพลัดและทุกๆสถานีตลอด
ไอ้หน้าประตูไม่ให้สูบบุหรี่นะครับ หน้าประตูอย่าสูบบุหรี่นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่อยู่บนรถกรุณาห้ามดูดบุหรี่นะครับ ขบวนที่สองแปดสาม
มันได้อีกหน่อย
ครับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองแปดสี่ รับส่งผู้โดยสารจาก สถานีจุกเสม็ดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ
นี่ไงพรุ่งนี้ก็โล่งแล้ว
ไปดู
พี่วอสุดๆไปครับอะไรอีกไม่รู้เนี่ย เขาไม่ได้ยินกันครับ
มันมีขบวนข้างหลังต่อนะไม่ใช่เหรอ ข้างหลังขบวนนะ ขบวนท้าย
ไปเลยครับไปทำได้แล้วเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยไปเลย
<laughs> เอาปีนี้แหละ
หารถไม่ได้
เที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชลบุรี พานทอง ดอนศรีนนท์ สถานีชุมทางฉะเชิงเทรา ตลอดปลายทางจนถึงสถานีกรุงเทพนะครับ ในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังว่าครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะได้รับใช้ท่านอีกนะครับขอบคุณครับ ที่นี่สถานีชลบุรีที่นี่สถานีชลบุรี ทราบครับ ขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีชลบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีพานทองเป็นสถานีต่อไปครับสถานีชลบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้การรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งต่อไปการรถไฟคงจะได้รับใช้ท่านอีกขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางสวัสดิภาพและก็โชคดี ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Chachoengsao Junction Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
ไปดู
รถไฟเข้ามาก่อนนะครับ ขึ้นไปได้นะ แล้วก็จอดตรงนี้นะครับเดินทางไหนเนี่ย
ยังอ่ะ แปลว่า จะเดินไป
ครับคนลง
ยัง
เป็นไงกันบ้างคะในแต่ละสถานีตั้งแต่พัทยาเป็นต้นมาไม่มีที่นั่งเลยล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบที่สถานีฉะเชิงเทราค่ะ นำพาทุกคนมาดูด้วยกันช่วงไฮซีซั่นแล้วโซนภาคตะวันออกคึกคักมาก ถ้าคนไหนที่ขึ้นรถไฟก็ให้งดสูบบุหรี่แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เวลาที่เราไม่มีที่นั่ง สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปละค่ะฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ